อ่ะหนูถ่ายลูก
ถาวรอ่ะ มันนึกว่าจะถวายของ
เดี๋ยวจะถอย
อ๋อนี่
เอาหมอมาฟังเดี๋ยว อ่ะโอเค
กุมภาพันธ์วันจันทร์ที่ 23 ฤกษ์ดีงามตามประสงค์จำนงหมาย โอกาสทองเตรียมของขวัญสุดบรรยาย น้อมถวายด้วยสายใยใจเบิกบาน ปลื้มปีติมุทิตามาเป็นสาย จัดเรียบง่ายภายในให้สืบสาน พระครูประยุตศุภการ เก่งรอบด้านงานสังคมชื่นชมใจ จุดประกายคล้ายวันเกิดงามเฉิดฉัน ยอมรับกันเป็นอันมากจากนิสัย อมตะกระแสธรรมผ่องอำไพ หลักผู้ให้ใช้ตลอดยอดนิยม อายุปี 49 เท้าความถึง เป็นที่พึ่งจึงพร้อมพรั่งการสั่งสม แนวสุขุมชุ่มเย็นเป็นอารมณ์ หลักอุดมพรหมวิหารผ่านติดตา เปิดภูมิหลังศิษย์ทั้งหมดใจจดจ่อ ประวัติย่อขอเล่าเข้าเนื้อหา ยุทธการขานชื่อเดิมเริ่มแรกมา สืบวงศาจุมปาลีศรีสกุล เกิดเชียงรายจุดขายมีดีเสมอ งามเลิศเลออำเภอพานการเกื้อหนุน มาตุภูมิปูมหลังดังเป็นทุน ท่านมีบุญจุนเจือเมื่อเยาว์วัย เมื่อสำรวจบวชเณรเกณฑ์ที่ตั้ง เต็มพลังหวังสร้างทางสดใส เป็นภิกษุรุร่วงช่วงต่อไป เหตุปัจจัยให้มีเชื้อเพื่อฝึกตน วิสุทธสีโลโวหารชื่อ ปรากฏสื่อคือฉายานำพาผล ช่วยผลักดันเกิดวันพุธจุดมงคล บวชฝึกฝนจนคล่องเหมือนท่องมา จากเชียงรายเดินสายไปไวครบเครื่อง แหล่งกระเตื้องเมืองพะเยาเข้าเนื้อหา วัดร่องคือเกิดชื่อเสียงเพียงพริบตา ภูมิปัญญาเจ้าอาวาสโปรดญาติโยม กิจกรรมดำริมิติใหม่ ทุ่มสุดใจให้พร้อมยอมหักโหม ปรับประยุกต์ทุกจุดที่ทรุดโทรม จึงพลิกโฉมโน้มน้าวชาวศรัทธา มีครบถ้วนสวนธรรมจุดนำร่อง เดินทางคล่องว่องไวโยมไปหา มองเห็นภาพราบรื่นชื่นชีวา ชมพฤกษานานาพันธุ์ตรงคันลอง ที่แม่ปลื้มไม่ลืมกันขั้นพื้นฐาน บริหารมีงานใดในเขต2 เจ้าคณะตำบลคนช่ำชอง คอยประคองกองเลขาหาบัญชี ตั้งกองทุนหนุนนำทำทุกอย่าง ด้วยแนวทางวางไว้ในวิถี จัดทัวร์บุญอุ่นใจไปทุกปี เอื้ออารีมีเครือข่ายขยายวง เป็นนิสิตติดดินปริญญาเอก อดิเรกเสกสร้างในทางสงฆ์ ได้พระที่มีความรู้ดูมั่นคง ต่างฟันธงลงตัวยิ่งสิ่งเกื้อกูล สาธยายคล้ายวันเกิดเปิดประวัติ เดชไตรรัตน์กำจัดภัยให้สิ้นสูญ และกุศลผลความดีทวีคูณ เจิดจำรูนเพิ่มพูนสุขทุกเมื่อเทอญ
สาธุ
ครับ ครับผมปริ้นมา2ชุด
ท่านมหามอบ
งดงามมากเลยค่ะ แล้วก็สมกับพระอาจารย์
กล้อง
นี่ครับ
สาธุพระอาจารย์มองกล้อง พระอาจารย์วางแล้ว
เอาไม่เป็นไรไม่อย่างเงี้ยแหละดีแล้ว
อย่างนี้นะอย่างนี้นะโอเค สาธุ
ปัจจายนธรรม
พระอาจารย์สาธุสาธุ
ครับ
อันนี้ไลฟ์สด เล็กเอาของมาส่งมา
มีโยมเขาเอา
เดี๋ยวท่านมาถวาย ไม่ได้เอามาไม่ต้อง
เดี๋ยวนี้ผมก็สายตาไม่ดีอาจารย์ โอนแว่นคนแก่แต่ถ้าตัวใหญ่ๆได้แต่ถ้าอย่างนี้ <laughs> ยอมแพ้
ท่านมหาถวาย
อ๋อครับ
มีปฏิทินล้านนาปฏิทินจากอินเดียหลวงตามหาดูเสียงธรรมท่านมหา
ปฏิทิน
เดี๋ยวขออันนี้ให้เห็นของมูลนิธินิด
อ๋อ
ของคุณแขว
อ๋อ
อันนี้
อันนี้ของมูลนิธิ
ของมูลนิธิ บริธรรม ธรรมสภาอันนี้ของหลวงตามหาบัวเสียงธรรม
ครับ อ๋อนี่ครับ
พระอาจารย์ถวาย อาจารย์ถวายเป็นสิ่ง ปัจจัย
ที่เดียวครับ
ปัจจัยของอันนี้ปัจจัยของท่านมหากับของคณะนะครับพระอาจารย์ถวาย สาธุสาธุสาธุ เดี๋ยวเราให้พระอาจารย์กล่าวอะไรนิดนึง พระอาจารย์เป็นผู้บรรยายทางสถานีวิทยุเสียงธรรมด้วยนะครับ
เอารับคำอนุโมทนา ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปเมวะสมิชันตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถา เอวังโหนตุดีละอาจารย์ในวันนี้ก็เป็นวันดีสลีสุภาพมังกละอันพระเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่าวันและยามตั้งหลายบัดนี้หมายมีสมณะศรัทธา พระอาจารย์พระมหาปริทัศน์วรกิจโจและคณะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายต่างคนก็ต่างเป็นเก้าเจ้าศรัทธาก็ได้มีแต่ยะวัตถุตานทั้งหลายมันฝูงนี้ได้มาทำบุญเป็นตานวาสันน้ำแต่ดีหลีขอกุศลผลบุญตานทั้งหลายจงได้มาย่อนลอยถอยกลับเพื่อดันทั้งหลายกูผู้กูคนจะได้เปิดปละเสียยังขยาอุปัตถวากังวลผลตลายทั้งหลายตะมวลอยู่ก็ขอให้มีใจไปก็ขอให้มีโจกมีลาภ ผาแป้จะนาคาศึกสถูเกิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังกำมักกำผาธนานั้นจุงจักมีตั้งแต่วันนี้เมื่อวันไปหน้าให้ได้อยู่เย็นเป็นสุขพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บพ้นจากอุบาทเปียที่โลกานานาต่างๆเมื่อได้อยู่ดีกินดีมีตีคาอายุมั่นยืนยาวนั้นจุงจักมีเตียงแต่ดีหลีใจยาสิทธิฐานังลาพังโสติปะคยังสุขังพลังสิริอายุจะวันโนจะโพคังวุฒีจะยาสวาสตาวัสสาจะอายุจะจีวาสิทธิภวันตุเตสพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาตนาสีริสานิจังพุทธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุบันโนสุขังภาลัง
สาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุ ขอน้อมรับพรค่ะ
ของฝากเลยครับอาจารย์
ครับกราบขอบพระคุณครับโอ้
อาจารย์รับเป็น
อ๋อครับ
จะไปแบ่ง ตกใจของฝาก
เกรงใจพระอาจารย์บอกแหมได้ อยากมาเจอหน้ากันมากกว่าเราโดยมากกับ
สาธุ
กราบขอบพระคุณครับ บอกข้าวต้มอร่อย เลยฉันไปสักสองชามเลย
หลายชามเลย สองชามนะอาจารย์น้อยกว่าผมผมสามชามนะ
ครับ เขาบอกว่าผมอ้วนขึ้นตอนนี้ต้องลดน้ำหนัก เห็นเจ้าคุณปรีชาเขา